สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อลิสพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาบูสอินนิเล่นค่ะดีนะจ่ายค่าจอดรถก่อนนะคะก็มีคนเก็บค่าจอดรถเหมือนที่ตลาดนัดบ้านเราเลยอะเหมือนที่ตลาดนัดกแกลนที่อยุธยานะ ก่อนเข้าไปจอดรถนะคะก็จะมีการเก็บค่าผ่านทางแไม่ใช่ค่าจอดรถก่อนนะคะค่าจอดรถก็จะเป็นในั okay. ่นฟอร์มพาร์คกิ้งออเคนะคะที่เก็บค่าจอดรถอุมสันสนสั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 นสแล้วก็มีคนคอยบอกทางนะคะว่าอาจารตรงไหนจะตรงไหนเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะโอ้ยนะคะ ก็เป็นร้านจอดรถธรรมดาเลยนะไม่ได้เป็นแบบบนญ่าอนะยจะจอดบนหญ้าแบบเนี้ยคือตลาดตลาดนี้อันนี้ยังไม่เคยมาเลยนะเคยไปแต่ตลาดในเมืองอ่ะโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกกันนะคะ

Oh, <laughs>

Yes. <laughs> <laughs> yeah, I think it's to Some have Google. Yeah. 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 I well, so nice. How much for this one? Yeah. Uh, just check that. <laughs> this one. The plate? Yeah.

โอ้หล่่ยโอ้โหไม่ก็เซ็กซี่ไงสําหรับสาวสเซ็กซี่นี่จ้า Oh, and did. Uh, uh, yeah, yeah. we, we, yeah. new, new trade stand here. Yeah. ทำกกันก่อนค่ะ หมดแล้วดู mm hmm. เมื่อกี้เต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็เขาก็กลับบ้านันหมดแล้วนะคะเหลือ hmm. แต่คนที่เขากำลังกำลังเก็บของอะไรพวกนี้ที่หลังๆอะ mm ่ะ hmm. แราก็เดินไปขึ้นรถกลับบ้านกัน mm hmm. มองเห็นเม, mm hmm. มืองข้างหลังไหมคะ องหเนมืแล้วนี่ก็เป็นทางกลับบ้านนะคะเหมือนโคกี่ดอยเลยอ่ะ หวังว่าเ,เพื่อนๆจะชอบคลิปดิบๆของอลิซนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ